สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ค่ะกับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่หรือว่า add ไลน์มานะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 084-065-9180 นะคะ มาจากพี่จ๋ารายการแรกนะ รายการแรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะพี่ มีดเล่มนี้ความยาวนะพี่รวมปลอกรวมด้ามนะ รวมปลอกรวมด้ามจะอยู่ที่ประมาณ9นิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่ขานะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ พี่ขาสนใจยังไงนะคะ พี่รายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะ แม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูพี่ 084-065-9180 จ้ะอันนี้คือสภาพมีดด้านในนะคะ พี่ขารู้สึกว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะ มีดเล่มนี้จะเป็นทรงปลายแหลมพี่ขานะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่นี่คือสภาพสันมีดนะ นี่คือสภาพสันมีดก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ รายการนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง 50 บาทค่ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะ เป็นมีดเก่าๆพี่ขานะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะ ถ้าเกิดว่ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะคะพี่ 084-065-9180 จ้ะเป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะพี่ 1,500 บาท ส่วนนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ เบี้ยแก้นี้หนูไม่ทราบเป็นของที่ใดนะพี่นะได้มาสภาพนี้ อันนี้ขอไว้ที่ 500 บาทพอจ้ะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 500 บาทนะคะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่านะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆพี่ขาไม่ทราบที่นะ 500 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่ เป็นหนังเสือนะพี่นะ เป็นหนังเสือไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อคงวังสับปะรดหรือเปล่าพี่นะ อันนี้ขอไว้ที่ 900 บาทพี่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหนังฝั่งนี้จะเป็นขนนะคะ พี่ตามภาพเลยนะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่ 084-065-9180 นะ รายการนี้ 900 บาทพี่ 900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่ 700 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆค่ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นของที่ใดนะพี่นะ ได้มาแบบนี้จ้ะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ พี่เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ 900 บาทนะพี่นะไม่ใช่พี่ 700 บาทพี่ขออภัยจ้ะ700 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าเช่นกันพี่ไม่ทราบที่เป็นเกลียวๆเป็นเกลียวๆมีลงรักลงทองอย่างค่ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่รายการนี้ก็700 บาทเหมือนกันจ้ะความยาวเหรอคะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมาก700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดเล่มนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณรวมปลอกรวมด้ามประมาณ5นิ้วครึ่งนะพี่นะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะแต่ไม่ใช่งาจ้ะไม่ทราบเนื้อแต่ไม่ใช่งาพี่ดูกันเอาเองนะหนูได้มาสภาพนี้มีดจะเป็นทรงพระขัน เล่มนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะมีดจะเป็นมีดพระขันนะพี่นะ800 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่มีดก็จะเป็นสภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ รายการนี้800บาทพี่นะคะปลายทาง50บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าดูเอาเองนะเนื้อแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะได้มาสภาพนี้พี่800บาทส่วนรายการจะเป็นทรงพระนอนจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะแต่หนูเรียกว่าพระนอนพี่ขาเพราะว่าเอกลักษณ์ท่านเหมือนนอนพี่นะ500บาทจ้ะนะคะ500บาทนะปลายทาง50บาทจ้ะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่ส่วนรายการนี้600บาทจ้ะไม่ทราบเนื้อไม่ทราบว่าอะไรพี่ได้มาแบบนี้จ้ะ นะคะหลังยันนะ รายการนี้พี่จ๋า600บาทพี่600บาทนะปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้พี่นะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูนะพี่0840659180จ้ะ600บาทจ้ะส่วนรายการนี้มาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยม มาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมมีองค์พระนั่งอยู่องค์หนึ่งไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่ได้มาแบบนี้จ้ะเก่ามากสวยงามมากพี่500บาทจ้ะถ้าจะผิดบอกว่าเป็นทรงสามเหลี่ยมนะสีดำ เอาแหวนเก่าเชือกถักพี่จ๋า500บาทจ้ะ เป็นแหวนเก่าเชือกถักจ้ะพี่เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมาก500บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ไม่ทราบค่ะอันนี้700บาท นะคะ700บาทนะ ไม่ทราบว่าเป็นปือหรือทางอะไรพี่นั่นเนี่ยค่ะสวยงามมากพี่นะคะ700บาทพี่ปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขอไว้ที่700บาทพี่นะคะด้านในก็จะมีสิงห์แล้วก็จะมีสีวลีค่ะพี่ขานะคะมีตะกรุดนะคะพี่ นะคะพี่อันนี้700บาทนะ700บาทด้านในจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งมีตะกรุดดอกยาว1ดอกดอกสั้น2ดอกแล้วก็สีวลี1องค์จะเป็นสิงห์1ตัวสิงห์ตัวนี้ขอชี้แจงนิดนะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่จ๋าแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรแม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้เหมามาได้อย่างนี้ก็มาอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันค่ะพี่จ๋านะคะรายการนี้700บาทพี่รายการนี้700บาทนะเขาเรียกว่าอะไรพี่หนูจำไม่ได้คันช่องหรือเปล่าคะพี่ขาถ้าพูดผิดอย่างนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะรายการนี้700บาทพี่ปลายทาง50บาทอยากจะบอกว่าเก่ามากเก่ามากพี่จะพี่จ๋าปิดตาจ้ะ เป็นปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่ปิดตาปู่ยิ้มนี่500บาทนะสภาพเก่าๆสวยๆจ้ะสภาพเก่าๆสวยๆพี่จ๋า500บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นพระกิ่งพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เช่นกันพี่ขาไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะคะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะได้มาแบบนี้พี่จ๋าอยากจะบอกว่าเก่ามากสวยงามมากพี่500บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ไม่ทราบพิมพ์เหมือนกันพี่นะคะไม่ทราบปีเช่นกันอยากจะบอกว่าสวยงามมากอยากจะบอกว่าเก่ามากสวยงามมากพี่จ๋า500บาทจ้ะพี่องค์นี้เป็นปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะ เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่500บาทจ้ะพี่ปลายทาง50บาทจ้ะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะนางพญาหรือพระผงสุพรรณนางพญาเนาะรายการนี้500บาทพี่หรือว่าพระผงสุพรรณปะ น่าจะพระผงสุพรรณพี่นะคะรายการนี้500บาทนะพี่นะ ส่วนรายการนี้เป็นปากน้ำพี่ปากน้ำนี่ก็ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทนะสำหรับปากน้ำองค์นี้จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธร เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรพี่สวยงามมากพี่นะคะสวยงามมากพี่องค์นี้500 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้พี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อทองมาเหรียญหลวงพ่อทองมาพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะมองยากนิดนึงนะคะพี่พระอยู่ในกรอบพลาสติกนะสนใจยังไงรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามแม่ค้าไม่ทันพี่ไลน์จะพี่ 084-065-9180 600 บาทจ้ะหลวงพ่อท่านฉุยพี่700 บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะอยู่ในกรอบพลาสติกพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากรายการนี้เปิดไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะ คะพี่เปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ วัดสะพานสูงนะพี่นะวัดสะพานสูงตรงด้านหลังเขียนว่าองค์เก่าพี่ด้านหลังเขียนว่าองค์เก่านะคะพี่เก่ามากพี่หลังยันด้วยอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะอันนี้หลวงปู่สุขหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่านะ500 บาทจ้า หลวงปู่ทิมจ้ะพี่หลวงปู่ทิมนะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะจับขอบแต่ขอบไม่รู้เป็นขอบอะไรนะพี่นะได้มาสภาพนี้พี่500 บาทจ้ะพระมเหสวนจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระมเหสวนนะไม่ทราบเนื้อค่ะพี่ขาได้มาแบบนี้นะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่10 ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อเมกะพัดพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะเป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะหลังยัน เก่ามากสวยงามมากพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญอะไรเอ่ยไม่ทราบจ้ะ เป็นทรงพระพุทธนะ500 บาทจ้ะพี่ เป็นทรงพระพุทธนะ500 บาทจ้ะ รูปเหรียญค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมปะหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนี่500 บาทจ้ะพี่500 บาทนะเหรียญพ่อพรหม หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เก่ามากสวยงามมากเป็นเนื้อว่านนะ500 บาทพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะสภาพได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้า โอเคนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูนะ 084-065-9180 จ้ะขอบพระคุณคุณลูกค้าขอบคุณลูกค้าใหม่ที่ช่วยกันอุดหนุนนะพี่นะแล้วก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามนะพี่นะที่ไม่เคยลืมแม่ค้าคนนี้เลยค่ะพี่ขาขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า